ญี่ปุ่นเนี่ยเขาพยายามที่จะให้ คนรับราชการเป็นทหารมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าดูตัวเลขล่าสุดเนี่ย เขาเผชิญกับปัญหาซึ่งหลายๆประเทศนั้นเผชิญอยู่ณเวลานี้ปัญหาที่เขาเผชิญเนี่ยก็คือว่าไปไปมาๆเนี่ยคนไม่ต้องการเป็นทหาร ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไรแต่ว่าเอาตามความเป็นจริงเนี่ยนะฮะมันก็มีมุมวิเคราะห์ว่าไอ้ความจำเป็นในการบังคับให้คนเป็นทหารนั้นมีเพราะว่าในยามซึ่งมีความจำเป็นในการที่จะมีทหารเนี่ยคนมันไม่ยอมเป็น แต่ผมมองในอีกมุมหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่ระดมคนให้มีความพร้อมในการสู้รบ ได้ไม่สามารถเต็มที่เนี่ย มันทำให้มีแรงจูงใจให้มนุษย์เนี่ยนะฮะต้องการที่จะรบราฆ่าฟันกันน้อยลง ศักยภาพในการสู้รบเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยนะถึงเวลาแรงจูงใจให้ไปสู้รบเนี่ยมันก็จะย่อมมีน้อยลง มองแบบ innocent นิดนึงก็คือว่า ถ้าเกิดการระดมคนให้เข้ามา รับใช้ประเทศชาติแล้วก็เป็นทหารในการสู้รบเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เลยเนี่ยสงครามมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ในกรณีของอิสราเอลผมเคยยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณต้องเกณฑ์ Ultra Orthodox Jew เนี่ยมันจะมีแรงกดดันทันทีให้ให้เนทันยาฮูเนี่ยยุติการปฏิบัติการไง มันเป็นอีกแรงกดดันหนึ่งไงถ้าคุณต้องเกณฑ์ทุกคนบนแผ่นดินน่ะ ยกตัวอย่างในเมืองไทยอ่ะถ้าเกิดต้องเกณฑ์ทุกคนเลยบนแผ่นดินโดยที่ไม่มีการยกเว้นเลยอ่ะ คือทุกคนเลยนะ ถ้าต้องเกณฑ์ทุกคนเลยอ่ะโดยที่ไม่ยกเว้น ไม่ว่าด้วยข้ออ้างใดๆ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดนั่นคือนโยบายเผลอๆมันจบลงด้วยการที่จะมีการผ่านกฎหมายบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าห้ามเกณฑ์อ่ะ คือส่วนใหญ่การเกณฑ์อ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำได้ก็ต่อเมื่อในที่สุดแล้วมันมีบางกลุ่มซึ่งยกเว้น ยกตัวอย่างถ้าคุณบังคับการเกณฑ์ทหาร เฉพาะผู้ชาย มันไปได้ มันก็มีข้ออ้างให้เกณฑ์ได้เรื่อยๆ หรือถ้าคุณจะเกณฑ์ทหารทุกคนผู้ชายและผู้หญิงแบบอิสราเอล แต่คุณยกเว้น Ultra Orthodox Jew มันก็มีข้ออ้างและมีเหตุผลให้เกณฑ์ได้เรื่อยๆ คุณเข้าใจที่ผมพยายามจะพูดไหมฮะก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วภารกิจในการสู้รบเนี่ยหรือภารกิจในการสร้างความเหน็ดเหนื่อยแบบที่ไปรับใช้ชาติใช้เวลา สองสาม ปีเข้าไปอยู่ในค่ายทหารอะไรเงี้ย ถ้าเกิดทุกคนต้องโดนน่ะ มันจะมีแรงขับเคลื่อนทันทีให้ให้สิ่งนั้นเนี่ยถูกกำจัดไป เพราะว่ามันไม่มีใครอยากเป็น นะนี่คือประเด็น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในทุกๆสังคมมันมีความเหมือนกันตรงนี้คราวนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขากลายมาเป็น self defense force หลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าเขาไม่ต้องการที่ไปรุกรานใคร แต่ว่าณเวลานี้มันดูเหมือนว่ามันมีแรงกดดันให้ญี่ปุ่นเนี่ยเดินหน้าในการ เตรียมความพร้อมสำหรับสงครามโดยที่ได้ไปทำข้อตกลงกับประเทศฟิลิปปินส์ในการส่งทหารเข้าไปดูแลซึ่งกันและกันในกรณีที่มีความขัดแย้งเพื่อป้องปรามจีนเนี่ยนะฮะแล้วอเมริกาก็ไฟเขียว อเมริกาเป็นประเทศซึ่งมอบรัฐธรรมนูญฉบับสันติภาพให้กับญี่ปุ่นในเชิงบังคับในลักษณะเดียวกันถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาไฟเขียวให้ญี่ปุ่นมีบทบาท preemptive นะ offensive ได้เนี่ยมันก็แปลว่าสถานการณ์ในโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปและสถานการณ์ในโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าท่าทีของรัสเซียและท่าทีของจีนที่ทำให้อเมริกาต้องไฟเขียวให้ญี่ปุ่นเตรียมความพร้อมในการสู้รบมากขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรทางด้านความมั่นคงของสหรัฐมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองคราวนี้ปัญหาก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่พร้อมก็อย่างที่ผมบอกคือคนมันไม่อยากเป็นหรอกเพราะคนมันรักสันติภาพคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็รักสันติภาพเขามีบทเรียนซึ่งไม่ดีจากสงครามโลกครั้งที่สอง ให้ดูข่าวนี้กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นเปิดเผยว่ากองกำลังป้องกันตนเองหรือ Self Defense Force ของญี่ปุ่นเนี่ยสามารถดึงดูดผู้สมัครใจเข้ารับเป็นทหารได้เพียง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีงบประมาณปีที่แล้วเนี่ยได้เพียงแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะขณะที่การแข่งขันกับภาคเอกชนเพื่อจัดหาบุคลากรทวีความรุนแรงขึ้นท่ามกลางปัญหาการขาดแคลนแรงงานเรื้อรังของประเทศคือคนญี่ปุ่นเขาต้องการที่ไปทำงานใน sector อื่น เขาไม่ใช่จู่ๆอยากที่จะมาเป็นทหาร ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วซึ่งสิ้นสุดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีผู้สมัครเข้ารับราชการเป็นทหาร เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คน คิดเป็นเพียง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายซึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คนที่ตั้งไว้นะฮะต่ำกว่าระดับที่ต่ำสุดก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสาม โดยรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นกล่าวในการแถลงการว่าปัญหาด้านกำลังพลของ เอส ดี เอฟ มีแนวโน้มที่จะยังคงดำเนินต่อไป เพื่อแก้ปัญหาด้านกำลังพลของ เอส ดี เอฟ รัฐบาลญี่ปุ่นกำลังพิจารณามาตรการต่างๆเช่นการเพิ่มอัตราค่าจ้างและการปรับปรุงสภาพการทำงานตลอดจนการพิจารณาการเพิ่มประสิทธิภาพผ่านการใช้ปัญญาประดิษฐ์และการรับทหารที่เกษียณอายุราชการมากขึ้นญี่ปุ่นตั้งเป้าที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศภายใต้แนวนโยบายยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติระยะยาวรัฐบาลได้รับการปรับปรุงในส่วนนี้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อรับมือกับภัยคุกคามภายนอกโดยเฉพาะจากจีนเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซีย เกาหลีเหนือก็หึ่มๆอยู่แต่ว่าสังเกตดูไหมฮะเขาไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวจะเกณฑ์เขาจะเพิ่มแรงจูงใจที่ทำให้คนนั้นต้องการที่จะมาเป็นทหารมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอัตราค่าจ้างและการปรับปรุงสภาพการทำงานคือไม่ใช่จะมานั่งกล่าวถึงบทเรียนเรื่องนี้อะไรมากนักหรอกคือเอาจริงแล้วสิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าพลเมืองของทุกๆสังคมนั้นต้องการที่จะมีโอกาสที่จะเลือกได้เอง ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับผมเองผมก็เคยเป็นทหารมันไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรมันได้หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นวินัย ที่ยังมีผลดีมาจนถึงยุคปัจจุบัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีอย่างที่ผมเคยบอกก็คือว่านโยบายเรื่องของการเกณฑ์เนี่ยถ้าบังคับในอย่างที่ทั่วถึงทุกคนในที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมีแรงกดดันให้นโยบายนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ และเมื่อมีแรงกดดันให้นโยบายนั้นเป็นไปไม่ได้มันก็จะนำมาสู่การเลือกปฏิบัติ พอนำมาสู่การเลือกปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่พลเมืองซึ่งถูกเลือกปฏิบัติและจำเป็นที่จะต้องโดนเกณฑ์เนี่ยก็ไม่พอใจ ในกรณีของอิสราเอลมันก็น่าสนใจว่าที่เขาไม่เลือกปฏิบัติก็คือว่าผู้หญิงและผู้ชายทั้งคู่จะต้องเป็นทหารเนี่ย มันก็ยังมีการเลือกปฏิบัติอยู่ดีจนวันหนึ่งเนี่ยมีการไปร้องเรียนนำเรื่องไปถึงศาลสูงสุดและศาลสูงสุดก็สั่งว่า Ultra Orthodox Jews เนี่ยจะต้องเป็นทหารด้วย พอมีคำสั่งจากศาลในลักษณะนั้นเนี่ย ทันทีทันใดเลยมันก็เลยมีแรงกดดันเพิ่มเติมไปที่รัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูว่า ถ้าเกิดคุณจะเกณฑ์ให้ทุกคนไปรบในสงครามเนี่ยคุณก็จะต้องเกณฑ์ Ultra Orthodox Jews ด้วย เพราะฉะนั้นพอถึงบัดนั้นเนี่ยแรงกดดันให้สงครามนั้นต้องยุติเนี่ยมีมากขึ้นโดยทันที นะเพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าไปถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยถ้ามองโลกในมุมของสันติภาพนิดนึงก็คือว่า หลายคนก็มีความเชื่อนะครับด้วยหลักทฤษฎีว่าถ้าเกิด ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในภารกิจในการสู้รบเนี่ยภารกิจในการสู้รบนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งซึ่งไม่เกิดขึ้น ก็คือมองแบบโลกสวยนิดนึงก็คือว่าถ้าทุกคนจะต้องเสียสละ และจะต้องตายไปด้วยกันในสงครามซึ่งมีการสู้รบกันเนี่ย เผลอๆโลกนี้จะไม่มีสงคราม คือสงครามมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าผู้ซึ่งต้องไปตายแทนผู้อื่นนั้นย่อมมีอยู่เสมอ และสามารถถูกสั่งให้ไปตายแทนผู้อื่นได้ ถ้ามันไม่มีปัจจัยเสริมตรงนี้และทุกคนต้องไม่มีส่วนร่วมในสงครามในการสู้รบเนี่ย ภารกิจในการสู้รบเผลอๆจะไม่มี เห็นไหมอันนี้มองในเชิงหลักการทฤษฎี นะเพราะฉะนั้นเวลาผมต่อสู้เรื่องของการที่บอกว่าประเทศไทยต้องเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยผมไม่ได้พูดในมุมของเรื่องของ productivity หรือ efficiency ของกองทัพเท่านั้นนะฮะผมไม่ได้พูดในมุมของเรื่องของความจำเป็นว่าตกลงแล้วเนี่ยเราต้องมีทหารเกณฑ์หรือไม่ ในเวลาที่ประเทศไทยอยู่ในยุคซึ่งมีสันติภาพไม่ได้มีการถูกประกาศสงครามแล้วก็ไม่ได้มีการไปประกาศสงครามต่อประเทศอื่น เราไม่ได้มีความจำเป็นในการที่จะมีกำลังพลในส่วนนี้ จะมีกำลังพลไปยืนประจำการตามหน่วยของเหล่าทัพต่างๆไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดเนี่ยจำเป็นไหมก็อาจจะจำเป็นแต่ว่ามันจำเป็นต้องเกณฑ์คนเพื่อไปฝึก แล้วก็รับบทบาทหน้าที่นั้นเป็นระยะเวลาปีถึงสองปีใช่หรือไม่ไม่ใช่ แต่ว่านอกเหนือไปจากไฟนั้นน่ะว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเนี่ย ยกเว้นซะว่าเราอยู่ในสภาพซึ่งมีการสู้รบกันจริงกับประเทศอื่น แล้วต้องใช้ทหารเกณฑ์เพื่อเกณฑ์เอาไปตายในดรับในในในแนวหน้าในการสู้รบเนี่ยนะฮะ อีกมุมมองในหลักทฤษฎีก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด Eliminate potential workforce ที่มีหน้าที่ในการปฏิบัติการในการสู้รบออกไปเนี่ย มันจะทำให้ผู้ซึ่งถืออำนาจเนี่ยเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการแสวงหาสันติภาพมากกว่า และถ้าเกิดทุกประเทศเป็นเช่นนี้ในที่สุดแล้วเนี่ย เผลอๆโลกนี้เนี่ยจะมีสันติภาพมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็น self defense force เนี่ยมันก็มีค่านิยมซึ่งบ่มเพาะมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ต้องเป็นสังคมซึ่งไม่นิยมทหาร แล้วผู้ชายญี่ปุ่นซึ่งเติบโตขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ใช่จะนิยมทหารในแบบที่ทุกคนอยากเป็นทหาร มันมีการเปลี่ยนผ่านในเชิงค่านิยมซึ่งเกิดขึ้น หลังยุคสมัยที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศซึ่งไปรุกรานแล้วก็ไปบุกที่จะล่าล่าพื้นที่ทางการปกครองหรือล่าอาณานิคมใหม่ๆในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับมันมีค่านิยมซึ่งเปลี่ยนผ่านแล้วก็ มาถึงห้วงเวลาซึ่งณเวลานี้พอญี่ปุ่นนั้นได้รับไฟเขียวโดยสหรัฐ ว่าให้เตรียมความพร้อมในการป้องปรามจีนจาก Self Defense Force ให้มีบทบาทในเชิง Offensive หรือ Preemptive ได้เนี่ย และญี่ปุ่นก็ไปทำข้อตกลงในการ ปกป้องดินแดนซึ่งกันและกันและส่งทหารเข้าไปสู้รบในอีกเขตแดนหนึ่งได้แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนตรงๆแบบนั้นนะฮะเขาไปทำข้อตกลงกับกับฟิลิปปินส์เนี่ย โตเกียวกับมะนิลาข้อตกลงเนี่ยมันเปรียบเสมือนการส่งทหารเข้าไปร่วมฝึกได้ในภารกิจของอีกเขตแดนหนึ่งอีกประเทศหนึ่งอ่ะ ซึ่งก็เป็นข้อตกลงซึ่งล้ำสมัยมากนะฮะเทียบกับ แนวคิดของ Self Defense Force ของญี่ปุ่นนะแต่ในเมื่อสหรัฐอเมริกาไฟเขียวแล้ว และมีทั้งจีนและรัสเซียเนี่ยเป็น potential threat หรือภัยคุกคามในอนาคตซึ่งน่าเกรงขามเนี่ย ตอนนี้เราก็จะเห็นญี่ปุ่นละ ในเวลาซึ่งพยายามที่จะระดมทหารให้สมัครเข้ามา แต่ในเมื่อเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยบรรลุได้เพียงแค่ร้อยละห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสถิติที่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบหก ในอดีตซึ่งก็ถือว่าต่ำแล้วนะฮะสถิติเดิมคือร้อยละห้าสิบหกนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ targeted military force เนี่ย ระดมคนเข้ามาให้สมัครใจเข้ามาเป็นเนี่ยเคยลดลงไปต่ำถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปในปีในช่วงน่าจะเป็น หนึ่งเก้าเก้าสาม นะฮะ แล้วก็ในเวลานี้กลายเป็นว่าอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ใช้วิธีการในการเพิ่มแรงจูงใจ ในการเพิ่ม ทั้งรายได้แล้วก็สภาพการทำงาน นะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเช่นไรแต่อย่างที่ผมบอกก็คือว่า ส่วนใหญ่ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในสถานภาพซึ่งจำเป็นต้องใช้ทหารเกณฑ์ในการสู้รบ ต่อให้มีสงครามระดับสงครามโลก อย่างไรก็ดีอย่างที่ผมเคยบอกคือสมมุติว่ามันเป็นกรณีฉุกเฉินในลักษณะนั้นจริงๆเราจำเป็นต้องเกณฑ์คนไปตาย ใน ในการสู้รบในแนวหน้าเนี่ยก็ทำกันได้และเป็นสิ่งซึ่งซึ่งสามารถทำได้แต่ว่าไอไอการเกณฑ์ที่แบบเกณฑ์กันอยู่ในทุก ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องมีการปรับต้องมีการแก้ไขกฎหมาย นะครับไม่งั้นพลเมืองนั้น เสียเวลาจากการเรียนหนังสือและเสียเวลาจากการทำงานแล้วก็ต้องต้องสูญเสียโอกาสในการประกอบอาชีพและในการอยู่ร่วมกับครอบครัวไปไปเป็นระยะเวลาถึงสองปี นะไปรับใช้ชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีแล้ว แต่ถ้ารัฐบาลนี้ไม่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้เรื่องนี้ได้เนี่ยก็คงจะต้องพึ่งพาอาศัยรัฐบาลหน้านะฮะ